เขยวังหินครับ
อย่าบอกด้วยท่านเอ้ยอย่าบอกเออ ความปลอดภัยนะครับ ความปลอดภัยนะครับ เบิ่งความปลอดภัยนะ ทุกปองทุกบอลเรียบร้อย เขยวังหินบวกเสียนัดสังลุก ขอทีมงานจงโชคดี สาม สองหนึ่งไป ไป มันคือบ่ไปละตั้ม
ไฟไฟบ่เขาหลอด สิแก้ไขต่อเบิ้งสายอะไรมันแตะกันบ่นั่น
มาดูซิ เอามาเบิ่งเร็วทีมงานนะครับเรียงมา
เบิ่งเบิ่งต่อเตรียมต่อไม้ไปน้ำทีมงาน เตรียมต่อไม้ไปน้ำเตรียมต่อไม้ไปน้ำ
โอ้ยยังขึ้นไปยังขึ้นไปลงมา คอยหู้แล้ว เดี๋ยวมันก็เข้าอย่าบอกมา คนช็อตมันฝนตกไอ้มันปลดออกครับ ฮะ
อ๋อ
เอออันเรียบร้อยว่า โอเคเนาะ ขออภัยนะครับ สาม สองหนึ่งไป เสียนักตั้งลุย ไป ไป
ที่รี่ครับ เขยวังหิน มารอลุ้นว่าที่เขาข้อได้บ่ บ่ถึงกับดีมากปานใดครับ แต่ว่ากะทีรี่ได้อยู่ครับ มารอลุ้นกันครับ เขาขี่ฟ้าริบ
ทางเขาเมฆนะครับพี่น้องเขาเมฆเด้อท่าน จังหวะ
ลุงหลอดว่ามันอ่อนอยู่แล้วครับ
ช่วงปลายเขาเมฆ
ขึ้นอ่อนๆบ่ได้หมุนขึ้นคือทูเทียครับ
ออกช่วงแรกมีเสียวนิดๆนะครับ
รอลุ้นกันครับ ทำทาสิบหมุนตั้งรักได้ไฟอ่อนหลอดครับ มารอลุ้นกันครับ สองนาทีผ่านไป
สองนาทีแล้วเด้อ หัวหน้ารอด
กำแพงหาตั้งที่เท่า
องศาตรงตรง
โอ้ภาษาตรง
เออเห็นแล้วเห็นแล้วคงเลียงนะท่านเด้อให้ความสนใจน้ำนี่
อ่าเบานะครับ
ตรงเรียง
นี่นี่อยากดิ้นพอประมาณนะครับ
รอลุ้นกันครับ
ลดระดับเร็วนะท่านเบิ้งให้เบิ้งน้ำนะครับ
อ่าโอ้ยไปเกิดยังกันท่านอ่าเป็นหูอ่ารอดจัดๆนะครับท่าน
นี่ โอ้นะครับนี่
รอบจัดครับ
บอกแสดงมาเห็นรถละ
บอกนะครับนี่
นี่นะครับทงเลียงทงเลียงอยู่นี่ตาเปล่านะครับ
อ่า เก้าสิบคะแนนไปเอาร้อยเก้าสิบคะแนนผ่านไปนะครับ
อ่าให้ความสนใจนะเห็นบ่ท่านเห็นกันทุกคนเนาะ
รอลุ้นกันครับ
นี่กลางไม่
ผมไม่ได้เป็นตนนะท่านเด้อนี่
สบายเจ้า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  สามร้อยได้บ่ ได้สามร้อยเศร้า
ตายหาแล้วนี่
สามยี่สบายนี่
เวลาตอนนี้ก็ได้แต่สองร้อยยี่สิบเท่านั้น
ร้อยหนึ่ง บ่ได้ดอกยี่สิบบ่ได้ดอก แปดสิบสามร้อยเจ้า
เลยนะครับจะชมได้พัดท่าน
สามร้อยเจ้า ทะเลนสามร้อยขึ้นมั่งไฟบ้างนี่มั้ง
โอ้ต้องให้ว่าเกิดยังขึ้นนะครับด้านบน
ห้าสิบแล้วไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเป็นไปได้นะครับ สองร้อยสี่สิบผ่านไป
สามร้อยสามร้อยสามร้อยเจ้า
มองเด้อพี่น้อง ผู้จุดที่เห็นนี่พอตังพ่อเม็ดนะครับ
สามร้อยเจ้าไว้อยู่
สบายสบาย
ได้อยู่ดอกสามร้อย
โอ้สบายนะครับออกไว้
สามร้อยเจ้าเจ้าเจ้า
ไว้แล้วเป็นหุ่นยักษ์หุ่นตรงนี้ตั้งหาก
เจ้าสามร้อยเจ้า
ตาขาวจังๆในท่านตอนนี้ได้สองร้อยหกสิบนะครับ
หกสิบก็ถึงสามร้อย มันก็ได้เนาะสี่สิบ
ตรงนะครับ เลขที่พี่น้องบอกกันเป็นเป็นนะครับ โอเค ใกล้เคียงกันบอนะครับ
ไหนมองไหนล่ะ
เลขขาวจังๆท่าน
น้ำดำเมียน้ำดำโซ่งอหน่อยๆอันหัวลมหัวลม มา
ปกตินะครับปกติ
เล่นสามเล่นได้ผมไฟได้สามร้อยได้นี่
แปดสิบผ่านไป
เล่นไฟได้สามร้อยได้นี่ สามร้อยสามร้อยสิบวิ เออ เล่นไฟสามร้อยขึ้นนี่
บางนี้นี่บางนี้นี่บางนี้นี่
เล่นสามร้อยขึ้นนี่แล้ว
ยาวกว่าบางนี้นี่ เก้าสิบ
เล่นสามร้อยขึ้นนี่ไฟนี่
ไหวนะท่านจุดเสียท่านอยู่นี่เห็นวัตถุเม็ดนะครับ
เออเจ้า
สามร้อยผ่านไป บางนี้ท่านนั่นไหนนี่
ยี่สิบยี่สิบ
แพ้ชนะเท่าไหร่ก็สามารถ บางนะครับเริ่มกระทบ ตามลงมา ต้องพี่น้องครับ เวลาที่ทำได้สามร้อยสิบห้าคะแนน
โอ้สามร้อยสิบห้าครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ
อ่าถูกต้องชัดเจนนะครับ